เนี่ยนะฮะว่าบางทีในยุคโควิด -19 หลายคนไม่อยากออกจากบ้านและหลายคนเนี่ยก็จะใช้บริการก็คือทำยังไงเวลาหิว
ครับ อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นแบบ Delivery อะเดี๋ยวนี้
นี่ฮะ
ฮะ
ง่ายค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะอันนี้ชี้แจงให้ทราบสำหรับคนที่เวลาหิวให้นึกถึงเซเว่นเขาจะมีคำนี้ถูกไหมฮะ
ใช่
ครับ
และวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะทางด้านของ 7-Eleven เขามีบริการใหม่ตอบสนองเนี่ยนะครับสำหรับผู้บริโภคในยุค New Normal
ค่ะ
อืม
เนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นตอนนี้เขามีแอปของเขา
อ่า
นี่เป็นยังไงนะครับจรถ
คือเป็นแอป 7-Eleven เนี่ยนะฮะถ้าใช้โทรศัพท์มือถือนะฮะโหลดเข้ามาปั๊บเนี่ยพอเข้าไปในแอปของ7นะฮะกดจิ้มเข้าไปเสร็จปั๊บมันจะมีให้เลือกนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะมันจะมีเขาเรียกว่าเป็น
อืม ค่ะ อา
นี่
แอปที่ต้องกดสั่งเข้าไปนี่
อ๋อ นี่
อะกดแอปปึ้งเข้ามา
นะฮะสั่งทันทีนะฮะเข้าไปไอ้ตรงที่เราวงแดงเนี่ยสั่งทันทีพอกดเข้าไปปั๊บเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับมันก็จะให้เราระบุสถานที่ก่อนว่าเรา
นี่ค่ะ อืม
อ๋อ
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวก่อนนะคือตอนนี้เท่ากับว่าเวลาเราจะสั่งสินค้าคุณผู้ชมฮะมันก็จะมีบริการตัวเลือกก็คือ 7 Delivery ถูกไหมฮะหรือ7
ค่ะ
App คุณผู้ชมเนี่ยต้องโหลดอันนี้ไว้ก่อนในมือถือหลังจากนั้นที่คุณนพจรสบอกเนี่ยนะฮะมันจะมีขั้นตอนเลยให้เลือกแล้วกดปุ่มสั่งทันทีพอสั่งทันทีเสร็จสับปั๊บก็จะมีเหมือนกับเป็นหมวดหมู่ให้เลือกเช่นขนมนะฮะ
อืม ครับ อืม อ่า
ค่ะข้าว
หรือแม้แต่เครื่องดื่มนี่อย่างกรณีนี้เนี่ยเราลองทดสอบก็คือเรากดเลือกสั่งข้าวกล่องอิ่มคุ้มถูกไหม
เออ
ใช่
คุณ
ใช่ค่ะ
ครับ
จิตดี
ชุดอิ่มคุ้มนะคะ
นี่
นี่พอเข้ามานะคะ ก็เลือกได้เลยว่าจะเอาเมนูไหนคุณผู้ชม มีหลากหลายเมนูค่ะ
เอาแบบอุ่นหรือไม่อุ่นก็ได้เห็นไหมนี่เห็นไหมเขาจะมีเหมือนกับนี่รายละเอียดให้คุณผู้ชมเลือกหลังจากนั้นง่ายๆฮะกดใส่ตะกร้า
ใช่ อา ค่ะ
พอกดใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเหมือนกับเราเลือกของ
เออ
หลังจากนั้นก็กดสั่งได้เลยซึ่งมันมีความเก๋ตรงที่ว่าพอเราสั่งได้เสร็จสับเราเลือกระบุเวลาการชำระเงินนะฮะสามารถชำระได้ทั้งเงินสดนะครับที่ปลายทางหรืออีกระบบหนึ่งก็คือ
อืม
True Money Wallet ค่ะ
อ๋อ
นี่ก็ง่ายเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะ
นี่
อ๋อ
นี่
พอเรากดเสร็จสับปั๊บคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็ขอให้นึกถึง7 App
ใช
นะฮะ
ครับ
่
เป็นตัวใหม่เลย
ค่ะ
เพื่อจะทำให้บริการเวลาท่านหิวให้นึกถึงตรงนี้แล้วจะมาอย่างรวดเร็วที่สำคัญก็คือพอเรากดชำระเงินปั๊บหลังจากนั้นมันจะขึ้นแผนที่
อืม
ค่ะ
แล้วจะเห็นว่าน้องพนักงานเนี่ยแหละฮะเขาจะมาทันทีเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
ตามจุดพิกัดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะ
อืม
ที่เราปักหมุด
ที่เราปักหมุด
ครับ
อ่ะ
เอาไว้นี่ในสตูดิโอเมื่อสักครู่นี้คุณนพ
อา
นี่มาอย่างนี้
จรสปักหมุดไว้
ใช่เมื่อกี้เพิ่งสั่งไปเมื่อกี้นี่
เลย
โอ้โหนี่เซ
<laughs> นี่ฮะ
เซเว่นเดลิเวอรี่สวัสดีครับสินค้า
เว่นอยู่หน้าออฟฟิศ
ครับ
ที่สั่งมาส่งแล้วนะครับ
ค่ะ
จะมาอย่างนี้เลยถูกไหมฮะ
อืม
เวลาพนักงานเขาส่งของคุณผู้ชมฮะเอ้ยอันนี้เก๋
ครับ
สุภาพหล่ออีกด้วยอ่ะ
สุภาพ นี่
ข้าวไก่ทอดครับ
โอ้ยอุ่นจริงๆ
บะหมี่หมูแดงครับ
ค่ะ
ไหน
ข้าวกะเพราไก่คั่วครับ
นี่นพจรสไปกินเยอะขนาดเนี้ย
คุณกดรัวแน่
สั่งมาเผื่อ
อกไก่นุ่ม
เลย
ฮะสั่งมาเผื่อ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ กระป๋องกระเป๋าขอดูพนักงานเขาหน่อยนะฮะเขาก็จะเก็บความ
ครับผม
อ๋อ
ใช่
ร้อนด้วย
ใช
ครับ
เพราะฉะนั้น่ที่ท่านเวลาสั่งอุ่นอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะทำให้ท่านได้รับอาหารซึ่งอุ่น
อืม
สดใหม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ บริการนะคะ สุภาพด้วย
อ๋อ
แล้วก็มีขนมปังไส้กรอกนะครับขอบคุณนะครับ
ปลอดภัยไว้ใจนะคะ เหมือนเราฝากเพื่อนซื้อ
จีดีอย่าพึ่งสิอะไรจะเวลาส่งเสร็จต้องทำไงต่อ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ๋อขอบคุณครับผมครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยอย่างนี้เลย
ฮะ
แล้วมาอย่างนี้เลย
สุภาพ ใช่
อืม
ระบุเวลาไปแล้วเหรอ อ้าวเพราะฉะนั้นนี่เป็นรูปแบบใหม่นะครับคุณ
ครับ
ค่ะ
ผู้ชมฮะจากทางด้านของ 7-Eleven เขา
อืม
7 App เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็มีบริการนะคะผู้ชม 7 Delivery ค่ะ
อ๋อ
บอกเวลานิดนึงนะคะโหลดแอปมาสั่งบริการแบบนี้ได้ตั้งแต่
เออ อ๋อ
7 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเลยนะคะสำหรับ
อืม
อ๋อ
ลูกค้าใหม่ใช้บริการครั้งแรก มีคูปองส่วนลดให้ด้วยใช้แทนเงินสดมูลค่า 20 บาททันทีด้วยนะคะ
เออร้อนจริงฮะอันนี้ก็มาจริงๆเลยอ่ะ
อืม ใช่อุ่นๆเลย
ครับ
นี่นะฮะอ่ะ
หรือจะเอาแบบเย็นๆก็ได้แล้วเรามาอุ่นเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะ
สำหรับฉันใช้ให้อุ่นเลยฮะเรื่องอะไรต้องมาอุ่นเอง
จะกินเลย
<laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นก่อนจะรับประทานกลับมาคุณผู้ชมฮะ
<laughs> อืม
ครับ